กราบขอบพระคุณท่านประธานด้วยความเคารพครับ ผมเรียนท่านรัฐมนตรีเรียนท่านประธานผ่านไปที่ท่านรัฐมนตรีและผู้บริหาร เมื่อเช้าเนี่ยผมพูด ไปยังไม่จบ ไปถึงข้อสรุป และข้อสังเกตของกรรมาธิการ ในฐานะเจ้าของเรื่องของสภาแห่งนี้ ท่านรัฐมนตรีครับ ความเห็นชอบของสภาแห่งนี้ผมเชื่อว่าไม่มีปัญหาแล้วครับ กับพระราชกำหนด ฉบับนี้ หลังจากวันนี้ พระราชกำหนดฉบับนี้ก็จะกลายเป็นพระราชบัญญัติ มีผลบังคับใช้ดังเช่นพระราชบัญญัติ แล้วก็ผูกพันไปจนถึง ตั้งแต่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ว่าเพื่อนสมาชิกได้ให้ข้อสังเกต ข้อคิดเห็นกับท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวง และผู้บริหารหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปมากมาย ผม ในฐานะกรรมาธิการ ก็อยากจะให้ท่านช่วย หยิบเอาประเด็นทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นไปช่วยดำเนินการ ให้ ประชาชนได้ซึมซับว่า ความทุกข์เดือดร้อนของประชาชนเนี่ย ท่านช่วยจริงๆคดีที่ตกค้างอยู่เป็นแสนคดี จะทำยังไงกันดี ความเสียหายที่ ประชาชนสูญเสียไป เป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ย จะแก้ไขให้เขายังไง กรรมาธิการมีข้อสังเกต สามสี่ ประการดังต่อไปนี้ครับท่านรัฐมนตรีครับ หนึ่ง ก็เช่นเดียวกับที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายไป เรื่องการประชาสัมพันธ์นั้นยังอ่อนด้อยมาก <coughs> วันนี้อย่าว่าแต่คนในเมือง ที่รู้เรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีน้อยมาก ลุงมีป้ามาของผมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่รู้เลย ท่านประธานครับ ท่านรัฐมนตรีไม่รู้เลยจริงๆหอกระจายข่าวเนี่ย ของหมู่บ้านเนี่ยไม่มีในเรื่องเหล่านี้เลย ชาวบ้านเขาใช้แล้วนะครับแอปเป๋าตังเนี่ยเขาใช้มานานแล้วรัฐบาลชุดนี้ใช้แอปกระเป๋าตังเนี่ย เพื่อดูแลคนยากคนจนมานาน วันหนึ่งนะฮะ ถ้าไอ้คนเลวคนชั่วเหล่านั้นเนี่ย มันไปทำ ปู้ยี่ปู้ยำกับแอปเป๋าตังเนี่ยวันนั้นเนี่ยแผ่นดินจะลุกเป็นไฟ ขอให้ท่านช่วยดูแลเรื่องการประชาสัมพันธ์ ท่านต้องให้ปรากฏเป็นวาระแห่งชาติของหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด นะฮะทุกกระทรวงและรัฐบาลต้องทำให้สอดรับกัน ท่านต้องสร้างระบบการประชาสัมพันธ์สร้างแอนิเมชัน ให้ปรากฏอยู่ทุกคนทุกแห่งนะครับว่า วันนี้นะ ความร้ายกาจของแอปพลิเคชัน ปลอมๆนะให้ทุกส่วนราชการ ได้อินไปกับท่านในเรื่องนี้ เพื่อจะช่วยกันดูแลความทุกข์เดือดร้อนของประชาชน และเรื่องประชาสัมพันธ์นะขอให้ท่านช่วยดูในในเรื่องนี้ให้จงหนักเลย เรื่องที่สองครับ ไอ้กลโกงทางไซเบอร์เนี่ย ผมจะไม่ใช้ภาษาอังกฤษ กลโกงทางไซเบอร์เนี่ย หรือเรียกว่าความฉ้อฉลทาง เทคโนโลยีเนี่ย มันมากมายเหลือขนานับแล้ว มันทำกันจนกระทั่ง เละเทะเสียหาย อย่างที่ผมพูดไปเมื่อเช้าว่ามันขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกันไปหมดแล้ว วันนี้เนี่ย ถ้าผม จะโทรศัพท์ไปหาท่านประธาน ปรากฏข้อมูลท่านก็มีเบอร์ผมอยู่แล้ว ข้อมูลใบหน้าผมน้ำเสียงผมเนี่ย ว่าท่านประธานครับ ผมเดือดร้อนจริงๆตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัด ท่านช่วยโอนเงินให้ผมสักห้าหมื่นเถอะ ท่านประธานก็ไม่เชื่อผมอะ ถ้าไม่เชื่อผมแน่นอนนะ เพราะว่าถ้าท่านเชื่อผมท่านจะกลายเป็นคนที่สังคมว่าท่านว่าเป็นคนไม่ฉลาดทันที ความไว้วางใจไม่มีแล้วครับท่านปล่อยให้จากการเฟกเฉยๆปลอมเฉยๆเนี่ยเป็นดีปเฟกเป็นการปลอมอย่างสามมิติสองมิติไปแล้ว สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่ไม่เกิด ไม่ใช่ไม่เกิดนะครับ ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ การสร้างความฉ้อฉลทางเทคโนโลยีทางด้านการเมือง ท่านรัฐมนตรีท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บริหารระดับสูงท่านรู้ นะ มีนักการเมือง หลายคน บางพรรคการเมือง สร้างความฉ้อฉลทางการเมืองโดยอาศัยเทคโนโลยี จากระบบของปัญญาประดิษฐ์ ซึ่งเป็นตัวแม่ ท่านสร้างปฏิบัติการข่าวสารที่เรียกว่า ไอ โอ หรือ Operation Information ท่านสร้าง ความฉ้อฉลในเรื่องการเมือง ทำให้เกิดความเข้าใจผิด หลงผิดทางด้านการเมือง ในนัยสำคัญต่างๆก้าวล้ำไปถึงสถาบัน อันเป็นที่เคารพรักของคนไทยทั้งประเทศ สถาบันหลักของชาติ คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ โดยใช้กระบวนการสร้างความฉ้อฉลทางด้านเทคโนโลยีนี่แหละเข้าไปทำ แล้วท่านเรียก สิ่งเหล่านี้ว่า กระแสการเมือง แต่ไม่ใช่กระแสที่มันเกิดขึ้นจากความนิยมศรัทธาแต่เป็นกระแสที่เกิดขึ้นจากความปลุกปั่น ยังไม่ทราบว่ามีกฎหมายอะไร ควบคุมในเรื่องของเหล่านี้ไหม พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์เข้าไปถึงไหม นะฮะ <coughs> ไม่ใช่เรื่องของการเมืองอย่างเดียวนะท่านประธานนะ การสร้างความฉ้อฉลทางเทคโนโลยีเนี่ย ทำไปถึงวัฒนธรรมประเพณีศาสนา เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่ลูก ถูกบิดเบือนด้วยการสร้างความฉ้อฉลเหล่านี้ สร้างข้อมูลเท็จเหล่านี้ หาตัวอย่างเลวร้ายเหล่านี้ วันนี้วัฒนธรรม ความผูกพันระหว่างครูกับศิษย์ถูกละเมิด นะพ่อกับแม่ถูกละเมิด เสียหายมากเลยครับผมถึงได้ย้ำว่าไม่ใช่เรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวแล้วเรื่องของสังคมเนี่ยรุนแรงที่สุด ประการที่สามฮะ ข้อสังเกตที่อยากจะเรียนก่อนที่กฎหมายฉบับนี้จะกลายเป็นพระราชบัญญัติ กฎหมายที่อยู่ในปัจจุบันเช่นพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์ สองพันห้าร้อยห้าสิบ แก้ไขเพิ่มเติม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ พระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมฉบับนี้ที่เรากำลังพูดที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย เพียงพอต่อการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือกลโกงทางไซเบอร์หรือที่ผมเรียกว่าการฉ้อฉลทางเทคโนโลยีหรือไม่ ควรมีการเพิ่มเติมประเด็นใด และสุดท้าย การฉ้อฉลทางไซเบอร์เพื่อประโยชน์ทางการเมืองที่ผมได้กล่าวไปแล้วเนี่ย เป็นความผิดตามพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมฉบับนี้หรือไม่ หรือผิดกฎหมายใดท่านช่วยตอบด้วย หรือไม่อย่างไร ทั้งนี้ควรมีการลงโทษผู้กระทำความผิดให้เป็นแบบอย่างและเพื่อป้องกันและปราบปรามผู้ที่จะกระทำด้วย ผมทิ้งท้ายนะครับท่านนะ คนที่เขาทำฉ้อฉลทางเทคโนโลยี ก่อให้เกิดความเสียหายทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างรุนแรงเนี่ย ประเทศจีนประหารชีวิตนะ ของเราเนี่ยมีแต่คำว่าไม่เกินไม่เกินไม่เกิน ฝากท่านด้วยครับว่าจริงอยู่การลงโทษเนี่ยอาจจะไม่ใช่มาตรการที่สำคัญที่สุดแต่ หลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องทำ นะกฎหมายห้าหกฉบับที่ผมกราบเรียนไปแล้วนี่ ต้องดูว่าโทษ พอเหมาะพอสมกับสภาพการและความร้ายแรงเสียเสียหายร้ายแรงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือไม่ ผมกราบขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีและผู้บริหารทุกท่านนะครับขอบพระคุณท่านประธานครับขอบพระคุณครับ